สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับเป็น Samsung Blu-ray Disc Player BDF 6500 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิตินะครับหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D ยี่ห้อ Samsung นะครับรุ่น BDF 6500 นะครับนี่ครับโลโก้ 3D นะครับหรือว่าโลโก้ 3 มิตินั่นเองนะครับ 3D นะครับเป็น Blu-ray 3D นะครับหรือว่า Blu-ray 3 มิตินะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับแล้วก็มีรีโมทนะครับคุณผู้ชม มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรมาบ้างนะครับคุณผู้ชม เขาทำมาแค่ 3 ช่องเองนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วยช่องต่อ HDMI นะครับนี่คือช่องต่อ HDMI นะครับให้ทั้งสัญญาณภาพและสัญญาณเสียงนะครับถอดรหัสเสียง DTS 5.1 Dolby Digital นะครับผ่านช่องนี้ได้เลยนะครับทั้งภาพและเสียงนะครับออกที่ช่องต่อ HDMI ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบสายแลนสำหรับอินเทอร์เน็ตนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Smart Blu-ray นะครับสามารถต่อสายแลนเพื่อที่จะดูแอป YouTube ข้างในตัวได้นะครับหรือจะต่อ Wireless นะครับ Wi-Fi ก็ได้นะครับตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวแล้วก็มีช่องต่อ Optical นะครับคุณผู้ชมครับให้ สัญญาณเสียง Digital Out นะครับสำหรับ Optical ตัวนี้ให้สัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับถอดรหัสเสียง DTS 5.1 Dolby Digital นะครับผ่านตรงช่อง Optical ตรงนี้ได้เลยนะครับมีลำแสงเลเซอร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับยี่ห้อ Samsung นะครับ Samsung Blu-ray 3D Player นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung นั่นเองนะครับ Samsung Blu-ray Disc Player BD F6500 นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายนะครับแล้วก็ทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับทดสอบ ด้วยสาย HDMI นะครับต่อออกทีวีนะครับทีวีก็เปิดเครื่องไว้แล้วนะครับไม่ต้องต่อAmplifier แบบดิจิตอลนะครับทดสอบให้ทุกท่านดูผ่านทีวีจอเล็กตัวนี้นะครับคุณผู้ชม เอาละครับเมื่อเปิดทีวีแล้วก็เปิดเครื่องนะครับใช้รีโมทนะครับในการเปิดเครื่องนะครับจะ มีตัวเลข on คือตัวหนังสือ on คำว่า on ขึ้นมาแล้วก็โหลดขึ้นมาแล้วนะครับก็ หน้าตาของเมนูก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เป็น smart แล้วนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ smart นะครับ เป็น smart Blu-ray ก็จะมีแอปอยู่ข้างในนะครับนี่ครับแอปเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูแอปนะครับ แต่ผมไม่ได้ต่อเน็ตนะครับไม่ได้ต่อ Wi-Fi ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับจะมีแอป YouTube มี Viki มี Samsung แอปด้วยนะครับ มีเว็บเบราว์เซอร์ด้วยนะครับก็ให้ดูเฉยๆนะครับก็จะกดออกมานะครับ ก็กด back ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เอา ฮาร์ดดิสก์มาเสียบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าเดี๋ยวไม่มีฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็น USB เสียบไฟล์ภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมไปเอาฮาร์ดดิสก์ผมมานะครับหา USB ไม่เจอก็เลยเอา external hard disk เลยนะครับลูกนี้ก็ประมาณสัก500กิกนะครับเอามาเสียบดู เมื่อเสียบจอขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นมา photo วิดีโอแล้วก็ music แล้วก็ all content นะครับ ตัวแรกก็คือ photo สำหรับดูภาพตัวที่2วิดีโอก็ดูวิดีโอคลิปนั่นเองผมจะเลื่อนลงมาใช้รีโมทนะครับเลื่อนลงมาตัวที่2คำว่าวิดีโอแล้วก็กด Enter ลงไปนะครับ นี่ครับมันก็จะมีไฟล์ต่างๆที่เราเก็บไว้นะครับไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวลองดูภาพยนตร์จีนกันนะครับคนเล็กกำลังใหญ่นะครับ เป็นภาพยนตร์จีนรุ่นเก่าๆนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูนะครับคุณผู้ชม นี่เล่นจากไฟล์นะครับคุณผู้ชมครับเล่นจาก external hard disk ที่ผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์ไว้นะครับเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นการทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิตินะครับหรือว่า Blu-ray Disc 3D นะครับว่ามันจะอ่าน ไฟล์ต่างๆจาก external hard disk ได้หรือไม่ครับนี่ครับมาแล้วครับภาพคมชัดแจ่มดีทีเดียวครับคุณผู้ชม แม่แจ่มดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับในการอ่านนะครับคุณผู้ชมถือว่าอ่านได้อย่างดีเลยครับนี่ครับ นี่ครับอ่านจาก external hard disk นะครับซึ่งผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์เอาไว้ในกล่องตัวนี้แหละครับแล้วก็เสียบเข้าที่ตรง USB ตรงช่องต่อ USB ตรงนี้แล้วก็
สห ฟิล์มภูมิใจเสนอ
นี่ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
นี่ครับ
โจวซิงฉือ คนเล็กกำลังใหญ่
นี่ครับตัวนี้มีตัวเลขแสดงสถานะด้วยนะครับบางรุ่นจะไม่มีนะครับของ Samsung ตัวนี้เป็น Smart Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับใช้ได้ปกตินะครับคุณผู้ชม
ข้าวต้มปาท่องโก๋ของคุณพ่อ
นี่ครับอ่านจากไฟล์อ่านไฟล์จาก external hard disk นะครับเป็น
น้ำเยอะๆโตเร็ว
hard disk ลูกนี้
นมอย่างเดียว
500 กิกนะครับที่ผม โหลดไฟล์ภาพยนตร์จาก YouTube มาเก็บไว้นะครับเพื่อง่ายเวลาเราไม่มีอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็ดูในกล่องนี้ได้เสียบเข้าตรงนี้แหละครับ
ให้ข้าวโหวหนังสือพิมพ์ของ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมก็ใช้เป็นเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับไม่มีเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ก็ใช้
เป็ด ผสมน้ำตาลนิดหน่อยของอาเบย
Blu-ray Disc พวกนี้ได้เลยนะครับเสียบได้เช่นกันนะครับอ่านไฟล์ภาพยนตร์ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเรื่องอื่นๆดูนะครับ stop เรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะ กด return กลับมาเพื่อไปดูเรื่องอื่นๆนะครับคุณผู้ชมว่ามี เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ มี ภาพยนตร์ เยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพยนตร์ที่ผมเก็บไว้นะครับคุณผู้ชม ก็ นี่ครับเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชม ก็เรื่องอะไรครับคนตัดคนก็มีนี่ครับไหนลองดูคนตัดคนนะครับคุณผู้ชม ลองดูภาพยนตร์เรื่องคนตัดคนภาพยนตร์เรื่องเก่าๆซึ่งหาชมได้ยากนะครับคุณผู้ชมครับยังมีใน YouTube อยู่แล้วก็สามารถโหลดดาวน์โหลดมาลงกล่องแบบนี้ได้นะครับ external hard disk แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ใน YouTube นะครับมีเยอะแยะเลยแล้วก็โหลดมาเก็บไว้เพื่อที่จะดูเวลาที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ได้เข้า YouTube ก็เอามาเสียบนะครับเอากล่อง external hard disk แบบนี้นะครับมาเสียบเข้าที่ช่องต่อ USB ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะชมภาพยนตร์ได้นะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ก็ ใช้ทดแทนเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player ได้นะครับหรือ HD Player ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะครับ มาไหมเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้ว ก็ใช้งานได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับสวยงามนะครับเอาละครับ อันนี้เป็นการเล่นจาก ฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้นะครับผมจะมาทำการทดสอบการเล่นจาก แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็จะมาทำการทดสอบการเล่นจากแผ่นนะครับทีนี้ เมื่อสักครู่นี้เล่นจากฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะใส่แผ่นเข้าไปทดสอบนะครับ โอ้โหแผ่นมีลายมากเลยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะ เล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแผ่น เก่าๆแล้วก็ลายแหมสุดยอดเลยผมจะกดเข้าไปกดในเครื่องก็ได้นะครับใช้รีโมทก็ได้ในเครื่องก็ได้นะครับ เด้งออกมาเองเดี๋ยวลองเข้าไปใหม่ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ปึ๊บ แหมอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะครับ เด้งออกมาเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า จนแล้วจนรอดก็เข้าไปก็เล่นได้นะครับนี่ครับ ให้คุณผู้ชมฟังได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมติดลิขสิทธิ์นะครับเพลง นี่แหละครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงที่2กัน อันนี้เป็นแผ่น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นอื่นๆกันนะครับ ยังไม่ออกนะครับเอาผมกดออกมานะครับ ต้องกดแรงๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่งั้นจะไม่ออกนะครับอ่ะผ่านไปนะครับ CD Audio ผ่านไปนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่น MP3 นะครับตามท้องตลาดเลยครับคุณผู้ชมครับ MP3 แหมแปลกใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแผ่นเด้งออกมาเองนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ แม่ต้อง 2-3 ครั้งนะครับคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันถึงหยุดนะครับถ้า MP3 มันขึ้นมาแบบนี้ มีคำว่า Photo Video Music ให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่า Music นะครับแล้วก็กดโอเคตกลงไปนะครับ นี่ครับมันก็จะเห็นโฟลเดอร์เพลงนะครับแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะเล่นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีโฟลเดอร์เพลงกันเรียงกันอยู่นะครับ เราก็กด play ได้เลยนะครับหลังจากที่เห็นโฟลเดอร์แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเครื่องมันรวนหรือยังไงนะครับคุณผู้ชมครับมีถาดเด้งเข้าเด้งออกผมต้องลอง 2-3 ครั้งมันถึงหยุดนะครับเมื่อสักครู่นี้ ลอง เล่นดูสัก2เพลง ตัวนี้เป็น smart นะครับคุณผู้ชมครับ มีสัญลักษณ์ smart อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ มาลองดูแผ่นอื่นๆนะครับ MP3 ผ่านไปต่อไปก็เป็น VCD นะครับคุณผู้ชมครับ แหมผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับดูเด้งอีกไหมลองดูสิ อันนี้ไม่เด้งนะครับเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นแผ่น VCD นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นเลยครับ VCD ภาพยนตร์เรื่องผีกัดจะกัดตอบนะครับ VCD ตัวนี้ ที่ผมใส่เข้าไปก็เล่นได้ปกติครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นได้ปกติเลยมา stop แล้วก็ทดสอบด้วย แผ่นอื่นๆกันดูต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ VCD นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของDVD นะครับแผ่น DVD ครับทีนี้ จะลองให้ทุกท่านดูทุกแผ่นเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมมันเด้งออกมาเองนะครับคุณผู้ชมดู คลิปแล้วก็คงจะทราบนะครับผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับแผ่นเด้งออกมาเองหนึ่งรอบ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับถึงจะไม่เด้งออกนี่ครับก็เล่นแล้วนะครับสัญลักษณ์เพลย์มาก็ เล่นแล้วครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้กำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติครับ นี่คือ Samsung Blu-ray Disc Player BDF 6500 นะครับคุณผู้ชมครับ กำลังทดสอบก็เล่นได้ปกตินะครับ ตอนนี้เล่นจากแผ่น CD Audio MP3 VCD แล้วก็กำลังทดสอบ DVD อยู่ครับตอนนี้ DVD อยู่ เดี๋ยวแผ่น Blu-ray นะครับจะทดสอบเป็นแผ่นต่อไปนี่ครับ DVD ก็ใช้งานได้ปกติครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวจะลอง Blu-ray เลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ แผ่น DVD ก็ปกติครับ เดี๋ยวผมจะลองแผ่น Blu-ray นะครับ ทีนี้ Blu-ray Jurassic Park นะครับ เป็นแผ่น Blu-ray ก๊อปนะครับ เล่นแผ่นก๊อปทุกแผ่นนะครับที่ผมทดสอบครับ นี่ครับแผ่นJurassic World นะครับ แผ่นก๊อปเลย ดูปกนะครับ ไม่ชัดไม่คม มันเด้งออกมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดบังคับเล่นเข้าไปอีกนะครับ มาดูกันซิว่าทำไมมันเด้งเพราะอะไรครับ มันรวนเพราะอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โหลดแล้วครับ เล่นแล้ว แม่คราวนี้ <coughs> ขออภัยเด้งออกมา 3 ครั้งเลยครับคุณผู้ชมครับแม่เจ้า 3D Blu-ray Disc Samsung ตัวนี้นะครับ BDF 6500 ครับตัวนี้ ก็ในที่สุดก็เล่นนะครับ ตัวหนังสือตัวเลขเตรียมขึ้นมาที่จะนับนะครับ คุณผู้ชมก็เห็นอ่านแล้วนี่ครับมาแล้ว Blu-ray Disc นะครับ อ่านแล้วครับ ก็ถือว่าการเล่นแผ่นก็ถือว่าเล่นได้ปกติครับ แต่จะมี ปัญหาอยู่นิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับในเรื่องของถาดเด้งออกมานะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับ มีบางครั้งนะครับที่ใส่ถาด เข้าไปแล้วเด้งออกมา เราต้องจัดการกด close เข้าไปอีกเพื่อให้มันปิดถาดเข้าไปนะครับนี่ครับ ก็ขึ้นเมนูมานะครับ ให้เราเลือกภาษา ถ้าเราเอาภาษาอังกฤษ English เลยก็ข้างบนนะครับ ถ้าเราจะเอาไทยเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ แล้วก็กดโอเคแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะเล่นในโหมดของ ภาษาไทยนะครับ ระบบเสียงภาษาไทยนะครับ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพูดถึงเรื่อง copyright notice อยู่นะครับ Any view of opinion expressed in interview or commentary of the those of the individual speaking and do not necessarily นะครับเขาก็เป็นการคำประกาศเตือนนะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของเขานะครับ มาแล้วครับเล่นนะครับ นี่ครับ Jurassic World นะครับ ผมทำการทดสอบครับ เอาละครับ ให้รู้ว่าเล่นได้ก็พอแล้วนะครับ อ่านแผ่น เมื่อสักครู่นี้แผ่น Blu-ray ธรรมดานะครับ Blu-ray Disc Player นะครับ Blu-ray Disc ธรรมดา ทีนี้ เห็นสัญลักษณ์ 3D โลโก้ 3D เพราะฉะนั้นเราจะทดสอบด้วยแผ่น Blu-ray 3D เลยครับ เครื่องเล่น Blu-ray 3D นะครับ แต่จอนะครับ จอเป็น Blu-ray ธรรมจอเป็นจอทีวีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาก็จะได้เป็นภาพธรรมดาไม่ใช่ 3D นะครับ แต่ทดสอบให้ดูว่ามันอ่าน 3D ได้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มีสัญลักษณ์ของ 3D เห็นไหมครับ 3D นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องนัดจ็อบนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ปิดเข้าไปเอามาดูกันว่าเด้งไหมแผ่นนี้ไม่เด้งนะครับคุณผู้ชม ก็สรุปว่าผ่านนะครับ แผ่นนี้ไม่เด้งนะครับ ก็เล่นเลยแหละครับคุณผู้ชมก็อ่านแผ่นนะครับ มีสัญลักษณ์ play แล้วก็ เล่นแผ่นขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้กำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung นะครับ Samsung Blu-ray Disc BDF 6500 ครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับ หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิตินะครับ ภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่า 3D นะครับ 3D เลข 3 แล้วก็ตัว D นั่นเองนะครับ เป็น 3D Blu-ray Disc Player นะครับ ตัวนี้ BDF 6500 ครับ เครื่องเล่น Blu-ray 3 มิติหายากแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีอยู่ก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ ในอนาคตจะเป็นของหายากสุดๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ตัว Blu-ray 3D เนื่องจากว่า จะมีคนกลับมาเล่นอีกแน่นอนครับ เหมือนอย่าง เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับ ช่วงนี้ยังหากันเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น เลเซอร์ดิสอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งในยุคหนึ่งนั้นเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับ หรือว่า Blu-ray Disc 3 มิตินั้น ฮิตกันมากนะครับ ว่ากันว่าถ้าใครมีเครื่องเล่น Blu-ray 3D หรือทีวี 3D นี่ก็จะ ถือว่าเท่นะครับคุณผู้ชมแจ่มนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีทีวีธรรมดาทั่วๆไปกัน ทีวี 3 มิติก็จะแพงขึ้นมากว่าทีวีธรรมดานิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนนะครับ พูดถึงในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ทีวี 3D หายากแล้วนะครับ น่าจะเลิกผลิตไปแล้วครับ แต่ผมยังมีนะครับ Blu-ray 3D นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่านได้ปกตินะครับ แต่ภาพก็จะออกเป็น 2D นะครับ เนื่องจากว่าทีวีไม่รองรับ 3D แต่เครื่องเล่น 3D และแผ่นก็ 3D นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung นะครับ Samsung BDF 6500 สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขาย ในราคา 3,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ